들의 사랑을 받고 있다는 것은 분명한데요. 태국에서 온 리사와 민니가 앞으 로
สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาส่องคอมเมนต์ความคิดเห็นชาวเกาหลีต่อคลิปลิซ่าและมินนี่ที่เขาได้นำมาพูดถึงทางช่อง Doyouram Everyday K-Culture เรื่องราวของ 2 ไอดอล Kpop ตัวแทนประเทศไทยที่ประสบความสำเร็จอย่างมากในเกาหลี โดยเขาได้กล่าวว่ามีไอดอล Kpop หญิงจากประเทศไทยที่สุดยอดมากๆ นั่นก็คือลิซ่า Blackpink และมินนี่ G-Idle ค่ะ แน่นอนว่าความสามารถของทั้งคู่นั้นเรียกได้ว่าฟ้าประทานเลยทีเดียว ทั้งคู่เกิดเมื่อปี 1997 และเติบโตที่กรุงเทพ พวกเธอมีหลายอย่างที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นภูมิหลังครอบครัว วง Kpop ที่ชอบ และช่วงเวลาที่ได้มาเป็นเด็กฝึก จากเรื่องราวดังกล่าว เมื่อชาวเกาหลีได้เห็นได้ฟัง พวกเขาจะมาแสดงความคิดเห็นต่อลิซ่าและมินนี่อย่างไรบ้าง ไม่รอช้ามาดูกันเลยค่ะ มินนี่คือนักร้องที่มีเสน่ห์ดึงดูดไม่ใช่แค่ใน K-POP เท่านั้น ถึงลิซ่าและมินนี่จะไม่ใช่คนเกาหลี แต่เธอทั้งสองได้รับตำแหน่งเมนทั้งคู่เลย ทุกคนที่ทันตอนเปิดตัวลิซ่าจะรู้ดี เธอคือหนึ่งเดียวจาก 4,000 คนตอนอายุ 15 เท่านั้น เธอไม่สามารถใช้ภาษาอังกฤษได้เลย แต่เธอก็ยังได้ A ทั้งหมดจากทุกการประเมิน เจนนี่บอกว่าเธอเป็นเด็กฝึกที่ดีมาตลอด โรเซ่บอกว่าในบรรดาเด็กฝึกทั้งหมดลิซ่าคือหนึ่งและเธอฝึกฝนอย่างหนัก เพราะเธออยากเต้นเก่งเหมือนลิซ่า ฉันคิดว่าลิซ่าเป็นคนที่จิตใจดีจริงๆ คุณสุดยอดมากลิซ่า ฉันจะสนับสนุนคุณตลอดไป K-POP มีสมาชิกคนไทยค่อนข้างน้อย เริ่มจากนิชคุณ มินนี่ร้องเพลงเกาหลีได้ดี ไม่แปลกแยกเลย และลิซ่าก็แรปได้ดีเช่นกัน ตอนฉันเห็นมินนี่ครั้งแรก ฉันนึกว่าเป็นคนเกาหลี ตอนที่ฉันรู้ว่าเธอเป็นคนไทย ฉันอึ้งไปเลย พวกเธอทั้งคู่เท่มากและทำงานหนักมากเพื่อชื่อเสียงของพวกเธอ และพวกเธอทำได้ดีมาก มาสนับสนุนกันเถอะ มีหลายคนที่มาเกาหลีเพื่อจุดประสงค์ด้านภาพลักษณ์และการโปรโมตตัวเอง แต่ฉันรู้สึกว่ามินนี่เธอจิตใจดีจริงๆ แถมยังมีความสามารถมากๆ ฉันคิดว่าเธอคือแก่นหลักของไอดอลเลย ลิซ่านั้นเป็นอัจฉริยะอย่างแท้จริง สัดส่วนของร่างกายนั้นบ้ามาก การร้องการแรป visual ภาษาอังกฤษและภาษาเกาหลีนั้นสมบูรณ์แบบ และแม้แต่การเต้นปูหนีบยังเต้นได้ในระดับซูเปอร์สตาร์ใบหน้าของลิซ่าอาจจะไม่ได้ไปทางเกาหลี แต่ในความเป็นจริงลิซ่าเป็นนิยมอันดับหนึ่งทั่วโลกท่ามกลางสมาชิก Blackpink เสียงร้องของมินนี่สุดยอดจริงๆ เหมาะที่จะเป็น main ร้องของไอดอลที่ฉันชอบเวลาเธอ cover เพลงคนอื่น ฉันชอบจิตวิญญาณของเสียงเพลงของมินนี่ เป็นวิดีโอที่ทำให้เรารู้ว่าความสำเร็จที่ได้มาของทั้งสองคนนั้นมันไม่ง่ายเลย มันน่าภูมิใจที่เธอมาจากต่างประเทศตั้งแต่อายุน้อยๆ ปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมต่างประเทศเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ และในที่สุดก็ก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดของวงการ K-POP เช่นเดียวกับลิซ่า ฉันหวังว่ามินนี่จะ active ไปอีกนาน มันยังคงให้ความรู้สึกเหนือจริงมากกว่าที่จะได้เห็นลิซ่าเติบโตมากขนาดไหน ตั้งแต่การเป็นไอดอลที่มีผู้ติดตามมากที่สุด เป็นไอดอลหญิงที่ได้รับความนิยมสูงสุด เป็นศิลปินเดี่ยวที่ประสบความสำเร็จ เป็น brand ambassador ที่ทุกคนต่างแย่งตัว ทุกสิ่งที่เธอได้รับในฐานะชาวต่างชาติมันไม่ง่ายเลย ฉันชื่นชอบเธอมากและชอบที่จะได้เห็นคนไทยภูมิใจในตัวเธอ และสนับสนุนทุกก้าวในชีวิตของเธอ ลิซ่าทำได้ดีมากในการเป็นศิลปิน ถ้าใครจะถามว่าซูเปอร์สตาร์ของไทยคือใคร ฉันตอบได้เต็มปากเลยว่าลิซ่า ลิซ่าเหมือนตุ๊กตา ใบหน้าเล็กตาโตปากอวบอิ่ม แขนขายาว เต้นเก่งและแรปเก่ง ลิซ่าคือฮีโร่ของชาติไทยจริงๆ ในประเทศไทยช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนนั้นรุนแรงจริงๆ มีคนที่ไม่ใช่เศรษฐีน้อยมากที่จะประสบความสำเร็จ แต่ลิซ่าได้รับการขาวกล่าวว่าเป็นฮีโร่ของชาติตัวจริง เพราะเธอเอาชนะโครงสร้างสังคมไทยที่ไม่เอื้ออำนวยนี้ และกลายเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ประดับโลก แน่นอนว่าทั้งคู่ยอดเยี่ยมมาก แต่ฉันรู้สึกว่าน่าทึ่งมากโดยเฉพาะลิซ่า สุดยอดมาก มินนี่พูดเกาหลีเก่งมาก ขอบคุณประเทศไทยที่ส่งพวกเธอมา และนี่ค่ะก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนเท่านั้น ส่วนใครต้องการดูคลิปเต็มหรือต้องการคอมเมนต์แบบเต็มๆ ก็สามารถเข้าไปได้ตามลิงก์ได้เลยนะคะ อัปเดตสาระดีๆ ได้ที่ช่องปากแดงค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่องปากแดงกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ